เอาละครับเตรียมพร้อมครับ หลังจากต่อสลิงเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าจะขึ้นไม่ขึ้นครับด้วย PC 160
สวัสดีนะครับอยู่กับผมมงคลสาวดำซิ่งจะดิ่งแล้วครับผม โอ้จะจบทริปแล้วครับลืมทักทายพี่น้อง
อู้ติดแล้วอ้าวติดเครื่องแล้วอู้น้ำไหม เอาละครับ นู่นครับเสียเวลาทำการดึงแล้ว เราต้องหนีไกลๆนะทุกคน มาลุ้นครับว่าจะขึ้นไม่ขึ้นครับเร่งเครื่องแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เล็กดัมซิ่งครับผมมาติดตามภารกิจการกู้รถเกี่ยวครับหลังจากติดเมื่อวานครับผม การเกษตรครับ ติดตั้งแต่4 โมงเช้าเมื่อวานครับผม สู้กันจนไม่ขึ้นครับวันนี้ก็เลยได้ทำการเอารถแมคโคร มาเก็บกู้รถเกี่ยว โหน้ำกระจายครับงานนี้ ตอนนี้ ช่องยูทูบเบอร์นี่มีหลายช่องนะครับทุกคน นี่รถใหม่ป้ายแดงครับ เพิ่งออกมาได้ประมาณเดือนกว่าๆยังไม่ถึง2 เดือนครับผมงานแรกก็ จมเลย เอาครับ ยกก็แรก เดี๋ยวเวลาเดินแมคโครไปนู่นแล้ว สลิงค่อนข้างยาวครับไม่รู้ว่าจะมีกำลังหรือเปล่า ยาวพอสมควรก็รถแมคโครลงมาล่างไม่ได้ครับ ที่มันน่วม มาลุ้นครับ เอาแล้วครับสลิงตึงแล้วไปแล้วไปไปไป อึบ ไปลูก ไปลูก ไป ไปแล้วไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆ ไปแล้ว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  โอ้ ตัวเด็กถอยหลังทำไมอ้าว
มันฝืนไอ้ นั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นแล้วครับ
ตอนดึงปั่นถอยหลัง ดึงปั่นถอยหลัง
ตอนดึงไงแท็กฝั่งมันถอยหลัง
แสดงว่า มันแรงมันกลับข้างออกด้วย ไม่คนนั้นน่ะ
ขึ้นแล้วครับโห งานแรกก็ ประเดิมจมเลยครับ เขาตัดสินใจบอกว่าหันหัวมาทางนี้เลยจม ถ้าบิดมานี่มันจะดึงยากครับว่ะ นี่ครับรอยครับ เครื่อง175เทอร์โบครับ
เอาอีก
ครับ ขึ้นแล้วสบาย ด้วย เจ้าโคมาซู PC 160รถเสียวีระครับ พูดแต่เครื่องนิ่มมากเลย ก็ดูปั๊มลมเขาดิ
ตามลงแล้ว เกี่ยวไหนดีเลยเลยเครื่องอะไร เครื่องอีซู นิ่มเลยนะ แต่เครื่องมันเล็ก นิ่ม 50 หมด EG อ๋อ EG เทอร์โบ
อ๋อมันถอยหลังเลย ล้อเกี่ยวนะ
ทำไม ไม่ดัน
ไม่มันค้างไงบอกมันค้าง แต่ก็ดันหน้านี่แหละแต่ล้อมันถอยหลัง
เนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นเทรลเลอร์ดิเก่งแล้ว
ไม่อันนี้เครื่อง
ดึงดิบเลยนะ ดึงสวนเลย
ดึงสวนเลยอ่ะ
หมุนไปข้างหลัง
อะไรนะ
เป็ดนี่แหละ
นี่ก็ เสร็จเรียบร้อยครับการเก็บกู้
ขึ้นอยู่แล้วเนาะ
เอาละครับเสร็จเรียบร้อยครับ น่าจะไม่ได้เกี่ยวแล้วแหละ น่าจะเดินหนีเลยเพราะมีรถคูโบต้าเกี่ยวอยู่ครับนู้น คูโบต้ากำลังเกี่ยวครับ อ้าวสับตู้แล้ว
เงียบกิ๊บเลยไหม
ตู้เงียบมาก ผมว่าถ้ามันมีเหล็กตัดเยอะ
ได้เอาเลย
สับตู้แล้วโอ้แต่สับตู้นี่เสียงนิ่มมากเลย หลังจากนอนอยู่หนึ่งคืนครับ เดี๋ยว จะจมไหมนี่ เกี่ยวต่อเลยครับ พูดแต่เสียงมันนิ่มมากเลยอะ
นิ่ง
เกี่ยวแล้วครับ โอ้แต่เสียงเงียบมากเลยครับทุกคน เสียงสับตู้เสียงอันนี้ เงียบมากเลยรถใหม่ป้ายแดงครับ โอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็การเก็บกู้ ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีครับขึ้นแบบแป๊บเดียวครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ